อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อัลฮัมดุลิลลาห์ในวันนี้มาพบกับอุมมะฮ์อุสตาซะห์มุนซิเราะห์บุงอตาหยงในรายวิชาอัตตัฟซีรนะคะ อินชาอัลลอฮ์ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนในวันนี้เรามาอ่านดุอากันก่อนนะคะ ร็อบบิชเราะห์ลีศอดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานียัฟกะฮูกอลี
ก่อนอื่นนะคะให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนหน้าที่ สามสิบสี่ ไปจนถึงหน้าที่ สี่สิบสอง นะคะ ในวันนี้เราจะทำการทบทวนบทที่ แปด ซูเราะห์อัลอะลักกันนะคะ พร้อมกับทำแบบฝึกหัดในวันนี้กันด้วยค่ะ อินชาอัลลอฮ์เราจะมาฟังแชร์อ่านซูเราะห์อัลอะลักกันก่อนนะคะ ไปกันเลยค่ะ
بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى. أرأيت إن كذب وتولى. ألم يعلم بأن الله يرى. كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية. ناصية كاذبة خاطئة. فليدع ناديه سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب.
ซอดะกัลลอฮุลอาซีม ลำดับต่อไปนะคะเราจะมาเรียนรู้ตัจวีดที่อยู่ในหน้าที่ สามสิบห้า ในซูเราะห์อัลอะลักกันนะคะ อันดับแรกเลยค่ะ ให้เด็กๆนะคะ ดูในตารางช่องของฮุกุมตัจวีด อิซฮาร์ฮะกิกีนะคะ ซึ่งตามที่เราเรียนมาแล้วนะคะ อิซฮาร์ฮะกิกีก็คือนูนซากินะหรือตันวีนก็ได้นะคะ ตัวใดตัวหนึ่งนะคะ ไปเจอกับฮุรูฟอัลฮินคออาฮูนะคะ หกตัวนะคะ ซึ่งเมื่อเจอตัวใดตัวหนึ่งนะคะ ก็จะพบว่าเป็นฮุกุมอิซฮาร์ฮะกิกีนั่นเองค่ะ เรามาดูอายัดนะคะที่มีอยู่ในซูเราะห์อัลอะลักที่เป็นอิซฮาร์ฮะกิกีกันบ้างค่ะ มินอะลัก ให้เด็กๆสังเกตที่ขีดเส้นใต้ด้วยสีแดงนะคะ นั่นก็คือนูนซากินะพบกับฮุรูฟไอน์จึงทำให้ เป็นฮุกุมอิซฮาร์ฮะกิกีนะคะ โดยอิซฮาร์ฮะกิกีจะไม่หน่วงเสียงโดยเด็ดขาดค่ะ
เรามาดูคำต่อไปกันเลยค่ะ ยันฮะ ยันฮะให้เด็กๆสังเกตนะคะ นูนซากินะนะคะ นูนซากินะไปพบกับหาที่มีสระนะคะ เป็นฮุกุมอิซฮาร์ฮะกิกี ซึ่งจะต้องไม่หน่วงเสียงนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ อับดันอิซา อับดันอิซา จะเห็นได้ว่านะคะตรงนี้ตันวีนนะคะ ไปพบกับฮัมซะห์นั่นเองนะคะ จึงกลายเป็นฮุกมอิซฮาร์ฮะกิกีเช่นกันค่ะ และเหมือนเดิมเลยนะคะ อิซฮาร์ฮะกิกีนั้นไม่หน่วงเสียงค่ะ กาซิบะตินคอติอะตินคอตรงนั้นนะคะ ก็คือตันวีนพบกับ ฮุรุฟคอที่มีสระนะคะ ดังนั้นจึงเป็นฮุกุมอิซฮาร์ฮะกิกี และจะไม่ต้องหน่วงเสียงด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูฮุกุมอิคฟะฮะกิกีกันบ้างนะคะ ในซูเราะห์อัลอะลักมีคำอะไรบ้างค่ะ มีคำว่าอัลอินซาน จะเห็นได้ว่านูนซากินะนะคะ ไปพบกับฮุรุฟซีนที่เป็นสระนะคะ ดังนั้นเราจะต้องหน่วงเสียงนะคะ ที่นูนซากินะเนี่ยค่ะ ที่ระหว่างนูนซากินะไปพบกับฮุรุฟซีนนะคะ จะต้องหน่วงเสียงสองฮารอกัตนะคะ โดยที่เสียงนูนตรงนี้นะคะ จะไม่ได้ยินเสียงนูนชัดเจนนะคะ แต่จะซ่อนรูปนะคะ แล้วก็หน่วงเสียงไปหาฮุรุฟซีนนั่นเองนะคะ คำต่อไปค่ะอิน
กานะ นะคะนูนซากินะตรงนี้นะคะไปพบกับฮุรุฟกาฟที่มีสระนะคะดังนั้นตรงนี้เราจะต้องหน่วงเสียงสองฮารอกัตโดยที่จะไม่ได้ยินเสียงนูนชัดเจนนะคะจะอ่านเสียงนูนซ่อนรูปนะคะแล้วก็หน่วงเสียงไปหาฮุรุฟกาฟนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะอินกัซบะนะคะนูนซากินะพบกับฮุรุฟกาฟที่เป็นสระเช่นเดียวกันนะคะโดยเมื่อนูนซากินะไปพบกับฮุรุฟที่เป็นฮุรุฟของอิกฟะฮะกีกีนะคะเราจึงเรียกฮุกกลมนี้ว่าอิกฟะฮะกีกีโดยที่จะต้องหน่วงเสียงสองฮารอกัตนั่นเองค่ะคำต่อไปกันเลยค่ะ ยังตะฮี คำว่ายังตะฮีจะเห็นได้ว่านูนซากินะนะคะไปพบกับฮุรุฟตะ นูนซากินะพบกับฮุรุฟตะเป็นฮุกุมอิคฟะฮะกีกีโดยที่จะต้องหน่วงเสียงสองฮารอกัตและไม่อ่านเสียงนูนชัดเจนนะคะ ต่อไปค่ะนาซียติน คาซิบะ ตินคานะคะตรงนี้เป็นตันวีนพบกับฮุรุฟกาฟที่มีสระนะคะดังนั้นจึงเป็นฮุกุมอิคฟะฮะกีกีโดยที่จะต้องหน่วงเสียงสองฮารอกัตนั่นเองนะคะ เรามาดูฮุกุมอิดกอมบิลากุนนะที่มีในซูเราะห์อัลอะลักกันบ้างนะคะคำว่าอัลรออาฮู นูนซากินะตรงนี้นะคะไปพบกับฮุรุฟรอนะคะจึงเป็นที่มาของอิดกอมบิลากุนนะก็คือจะไม่หน่วงเสียงนูนซากินะแต่อย่างใดโดย จะอ่านนะคะเข้าไปหาฮุรุฟรอเลยนะคะอัลรออาฮูนะคะจะต้องอ่านเข้าไปหาฮุรุฟรอนะคะโดยที่ไม่หน่วงเสียงค่ะคำต่อไปนะคะ ละอิลลัม ละอิลลัมจะเห็นได้ว่านูนซากินะไปพบกับฮุรุฟลามซึ่งเมื่อนูนซากินะไปพบกับฮุรุฟลามเป็นที่มาของอิดกอมบิลากุนนะก็คือเราจะต้องเข้านะคะนูนซากินะตัวนี้ค่ะเข้าไปหาฮุรุฟลามเลยนะคะจะไม่ได้ยินเสียงนูนแต่จะได้ยินเสียงลามเนี่ยค่ะอ่ะจะเห็นได้ว่าเข้าไปหาฮุรุฟลามเลยแล้วก็ไม่ต้องหน่วงเสียงด้วยนะคะเราจะอ่านว่าละอิลลัมทันทีค่ะต่อไปเรามาดูอิกลาบที่มีอยู่ในซูเราะห์อัลอะลักกันบ้างนะคะละนัสฟะอัมบิน นาซียะห์อัม บีจะเห็นได้นะคะว่าตรงนี้นะคะมีตันวีนไปพบกับฮุรุฟบะค่ะเมื่อตันวีนนะคะไปพบกับฮุรุฟบะที่มีสระนะคะเราจะต้องหน่วงเสียงนะคะสองฮารอกัตนะคะเอาละค่ะหวังว่าเด็กๆนะคะได้เรียนรู้ฮุกมตัจวีดในวันนี้และสามารถที่จะอ่านซูเราะห์อัลอะลักได้อย่างถูกต้องนะคะอินชาอัลลอฮ์ หลังจากที่เราได้เรียนตัจวีดกันไปแล้วนะคะวันนี้เราจะมาทบทวนนะคะตัฟซีรซูเราะห์อัลอะลักกันอีกหนึ่งครั้งนะคะเพื่อที่เราจะได้ทำแบบฝึกหัดในวันนี้ได้อย่างถูกต้องนั่นเองค่ะถ้าพร้อมแล้วเราไปทบทวนกันเลยนะคะ ซูเราะห์อัลอะลักเป็นบทบัญญัติมักกียะห์มีสิบเก้าอายัต อินชาอัลลอฮ์เราจะแบ่งการตัฟซีรหรืออธิบายซูเราะห์อัลอะลักออกเป็นสามตอนนะคะ ตอนที่หนึ่งอายัตที่หนึ่งถึงห้าการประทานวะฮยูให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อัลฮัมดุลิลลาห์ในอายัตที่หนึ่งถึงห้าอัลลอฮ์ได้กล่าวว่าจงอ่านด้วยพระนามแห่งพระเจ้าของเจ้าผู้ทรงบังเกิดทรงบังเกิดมนุษย์จากก้อนเลือด จงอ่านเถิดและพระเจ้าของเจ้านั้นผู้ทรงใจบุญยิ่งผู้ทรงสอนการใช้ปากกาผู้ทรงสอนมนุษย์ในสิ่งที่เขาไม่รู้ซึ่งตั้งแต่อายัตที่หนึ่งถึงอายัตที่ห้านั้นเป็นอายัตของอัลกุรอานที่ถูกประทานลงมาเป็นครั้งแรกขณะที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหลบเข้าไปอยู่ในถ้ำเพื่อหลีกเลี่ยงการบูชาเจวิตของผู้คนในขณะนั้น และเพื่อแสวงหาสัจธรรมในการค้นหาพระเจ้าที่แท้จริงห้าอายัตของอัลกุรอานที่ถูกประทานลงมาเป็นครั้งแรกนี้นับได้ว่าเป็นความเมตตาและความโปรดปรานครั้งแรกที่อัลลอฮ์ทรงประทานให้แก่ปวงบ่าวเป็นการตักเตือนให้ตระหนักว่ามนุษย์ถูกบังเกิดมาจากก้อนเลือดและด้วยการให้เกียรติโดยทรงสอนมนุษย์ในสิ่งที่เขาไม่รู้และให้วิชาความรู้แก่เขาซึ่งเป็นปมเด่นที่มนุษย์มีเหนือมาลาอิกะห์ ดังนั้นพวกเราทุกคนควรที่จะภูมิใจที่อัลลอฮ์นั้นทรงสร้างมนุษย์และทรงให้เกียรติมนุษย์และยังทรงสอนมนุษย์ในการใช้ปากกาและยังทรงสอนมนุษย์ในสิ่งที่เขาไม่รู้ในฐานะที่เราเป็นบ่าวของพระองค์จำเป็นที่จะต้องชุกรต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยการที่กระทำตามในสิ่งที่พระองค์ทรงสั่งใช้และหนีห่างจากสิ่งที่พระองค์ทรงสั่งห้าม
ตอนที่สอง อายัตที่หกถึงแปด การละเมิดขอบเขตของมนุษย์
ในอายะที่หกถึงแปด อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกล่าวว่า ไม่ใช่เช่นนั้น แท้จริงมนุษย์นั้นย่อมจะละเมิดขอบเขต เนื่องจากเพราะเขาคิดว่าเขาพอเพียงแล้ว แท้จริงอย่างพระเจ้าของเจ้าเท่านั้นคือการกลับไป เป็นความจริงทีเดียวว่ามนุษย์นั้น ซึ่งส่วนใหญ่พวกเขาจะเป็นผู้ที่ล่วงละเมิดขอบเขต ชอบปฏิบัติตามอารมณ์ใฝ่ต่ำของตัวเอง แล้วก็หยิ่งยโสโอหังต่อพระเจ้าของเขา โดยเฉพาะเมื่อเห็นว่าตนเองนั้นพอเพียงแล้ว ก็คือร่ำรวยมีทรัพย์สินเงินทองมากมาย และเป็นที่น่าเสียดายว่าแท้จริงแล้ว มนุษย์ย่อมจะต้องกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซึ่งเป็นพระเจ้าของพวกเขา เพื่อที่พวกเขาทุกคนซึ่งเป็นมนุษย์นั้นจะได้รับการตอบแทนจากอัลลอฮฺตามผลงานที่พวกเขาได้ปฏิบัติมาบนโลกดุนยา
ตอนที่สาม อายัตที่เก้าถึงสิบเก้า อบูญะฮัลขัดขวางท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและบทลงโทษของเขา
นักตัฟซีรได้กล่าวว่าตั้งแต่อายัดที่หกไปจนถึงอายัดที่สิบเก้านั้น ถูกประทานลงมาหลังจากห้าอายัดแรกเป็นเวลานานพอสมควร ทั้งนี้เนื่องจากพฤติกรรมของอบูญะฮัลซึ่งเป็นผู้ที่ละเมิดหยิ่งยโสโอหัง เพราะว่าเมื่อเขาคิดว่าเขาเนี่ยมีทรัพย์สินเงินทองมากมาย เขาจึงคิดอาฆาตมาตร้ายที่จะทำร้ายท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม จะเห็นได้ว่าในอายัดที่เก้า อัลลอฮ์ได้กล่าวว่าเจ้าเห็นแล้วไม่ใช่หรือผู้ที่คอยขัดขวาง อายัดที่สิบ บ่าวคนหนึ่งเมื่อเขากำลังละหมาด นับได้ว่าเป็นเรื่องประหลาดอย่างยิ่งที่สภาพของอบูญะฮัลผู้ต่ำช้าเลวทราม ซึ่งเขาได้ห้ามบ่าวของอัลลอฮ์ก็คือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมิให้ทำการละหมาด ในอายะที่สิบเอ็ดกล่าวว่า เจ้าคิดบ้างไหมว่าหากบ่าวผู้นั้นอยู่บนแนวทางที่ถูกต้อง นั่นก็คือ โอ้อบูญะฮัล เจ้าไม่คิดบ้างหรือว่าหากว่าบ่าวผู้นั้นนั่นก็คือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ซึ่งเจ้าห้ามเขามิให้ทำการละหมาดนั้น เป็นคนดีอยู่ในแนวทางที่ถูกต้องในคำพูดและการกระทำของเขา ในอายะที่สิบสอง หรือเขาได้ใช้ให้ผู้คนมีความยำเกรง หรือว่าบ่าวผู้นี้ก็คือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เป็นผู้ที่ใช้ให้ผู้คนมีความบริสุทธิ์ใจ และมีการเตาฮีดเชื่อมั่นต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และเรียกร้องไปสู่การฮิดายัต และทำไมเจ้าโออบูญะฮัลจึงห้ามปรามเขา ในอายะที่สิบสาม เจ้าคิดบ้างไหมว่าหากเขาปฏิเสธและผินหลังให้ และในอายะที่สิบสี่กล่าวว่าเขาไม่รู้ดอกหรือว่าแท้จริงอัลลอฮ์นั้นทรงเห็น โอ้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจงบอกเราสิว่าถ้าเขาปฏิเสธอัลกุรอานและผินหลังให้กับการอีมานและเขาผู้นั้นไม่รู้ดอกหรือว่าแท้จริงอัลลอฮ์ทรงสอดส่องสภาพการของเขาทรงรู้เห็นการกระทำของเขาและพระองค์จะทรงตอบแทนการงานของเขาให้แก่เขาอย่างแน่นอน และในอายะที่สิบห้าไม่ใช่เช่นนั้น ถ้าเขาอบูญะฮัลยังไม่หยุดยั้งเราอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะจิกเขาที่ขม่อมอย่างแน่นอนในอายะที่สิบหกกล่าวว่าขม่อมที่โกหกที่ประพฤติชั่ว นั่นก็คือมนุษย์ชั่วคนนี้ก็คืออบูญะฮัลจงระงับการกระทำอันชั่วร้ายของเขาเสียมิฉะนั้นแล้วอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงลงโทษโดยการที่จะจิกที่ขม่อมแล้วกระชากลากไปโยนสู่ไฟนรกขม่อมของคนที่ชอบโกหกคนชั่วและมีความผิดอย่างมากมาย แล้วในอายะที่สิบเจ็ดอัลลอฮ์จึงกล่าวว่า แล้วให้เขาเรียกที่ประชุมของเขา ในอายะที่สิบแปดเราก็จะเรียกผู้คุมนรก แล้วให้เขาเรียกสมัครพรรคพวกของเขาที่ชุมนุมกันอยู่ให้มาช่วยเหลือให้รอดพ้นจากการลงโทษที่เขาจะได้รับในเวลาเดียวกันเราก็จะเรียกผู้คุมนรกมาลาอิกัตผู้แข็งกร้าวห้าวหาญมาจัดการกับเขา ในที่นี้ก็คืออัลลอฮ์ทรงแจ้งให้เราทราบว่าแท้จริงแล้วไม่มีมนุษย์คนใดที่จะช่วยเหลือคนทำความผิด โดยเฉพาะอบูญะฮัลหรือใครก็ตามที่ทำความผิดบนโลกดุนยาเพื่อที่จะช่วยเหลือให้เขาเนี่ยรอดพ้นจากการลงโทษจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะในเวลาเดียวกันนั้นอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงมีบอดี้การ์ดและบรรดามาลาอิกัตที่แข็งกร้าวห้าวหาญเพื่อที่จะมาจัดการกับคนชั่วทั้งหลายซึ่งอยู่ในไฟนรกเหล่านั้นในอายะที่สิบเก้าอัลลอฮ์กล่าวว่าไม่ใช่เช่นนั้นเจ้าอย่าได้เชื่อฟังมันแต่จงสุญูดและเข้าใกล้อัลลอฮ์เถิด ดังนั้นมนุษย์ชั่วคนนี้ก็คืออบูญะฮัลจงระวังตัวไว้เถิดและเจ้ามุฮัมมัดอย่าได้ไปเชื่อฟังมันในสิ่งที่มันเรียกร้องเจ้ามิให้ทำการละหมาดและเจ้าจงทำการสุญูดของเจ้าและทำการละหมาดของเจ้าต่อไปเถิดและจงแสวงหาความใกล้ชิดต่ออัลลอฮ์ต่อไป มีรายงานหะดีษกล่าวว่า เวลาที่บ่าวมีความใกล้ชิดกับพระเจ้าของเขามากที่สุด ก็คือขณะที่เขากำลังสุญูดในอายะที่สิบเก้านั้น สอนให้เราทราบว่าแท้จริงแล้วเราไม่ควรที่จะไปเชื่อฟัง คนที่ห้ามเรามิให้ทำความดี แต่เราจงใกล้ชิดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา โดยการละหมาดและการสุญูดต่อพระองค์ เพราะการละหมาดและการสุญูดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก็คือเป็นการแสวงหาความใกล้ชิดต่ออัลลอฮ์และเป็นการงานที่อัลลอฮ์นั้นทรงรักนั่นเอง สรุปบทเรียนที่ได้จากซูเราะห์อัลอะลัก หนึ่ง อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้นเป็นผู้ทรงสร้างมัคลุกสรรพสิ่งทั้งมวลโดยเฉพาะมนุษย์ สอง อัลลอฮ์ทรงสร้างมนุษย์จากก้อนเลือด สาม อัลลอฮ์ทรงสอนมนุษย์การใช้ปากกาและการเขียน สี่ อัลลอฮ์ทรงสอนมนุษย์ทุกสิ่งอย่างในสิ่งที่พวกเขาไม่รู้ ห้า มีมนุษย์มากมายที่หลงทางอันเนื่องมาจากว่าเขาคิดว่าเขานั้นเพียงพอร่ำรวยแล้ว เป็นสิ่งที่ดีอย่างยิ่งสำหรับบ่าวของอัลลอฮ์เมื่อเขาได้ดำรงซึ่งการละหมาดและเขาได้อยู่ในแนวทางแห่งอิสลาม พร้อมกันนั้นเขาสั่งใช้ผู้คนให้ทำความดี เจ็ด อิสลามห้ามการโกหก และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงมองเห็นผู้ที่กำลังโกหก แปด ผู้ที่โกหกนั้นแน่นอนจะได้รับการลงโทษที่แสนสาหัส เก้า อัลลอฮ์ทรงห้ามการเชื่อฟังผู้ที่โกหก อัลฮัมดุลิลลาห์สิ้นสุดการทบทวนกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ในวันนี้ค่ะการบ้านนะคะ ให้นักเรียนเปิดหน้าที่ สี่สิบสอง นะคะ และดูข้อ ห้า ใหญ่ค่ะ อยากจะให้เด็กๆนะคะ ได้ทำแบบฝึกหัดข้อ ห้า ใหญ่นั่นเองค่ะ เรามาดูพร้อมๆกันเลยนะคะ Jawabkan soalan berikut นะคะ ให้เด็กๆตอบคำถามดังต่อไปนี้นะคะ วันนี้มีเพียง สี่ ข้อนะคะ เด็กๆสามารถตอบเป็นภาษามลายูซึ่งมีคำตอบอยู่ในหนังสือแล้วก็ได้ หรือใครอยากจะตอบเป็นภาษาไทยตามที่ตนเองเข้าใจก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ เรามาดูข้อที่หนึ่งกันเลยค่ะ Dari apakah Tuhan jadikan manusia? ข้อที่หนึ่งถามว่า อัลลอฮ์สร้างมนุษย์มาจากอะไรเอ่ยอ่าเราเรียนกันไปแล้วนะคะอยู่ในซูเราะห์อัลอะลักเลยนะคะว่ามนุษย์เนี่ยถูกสร้างมาจากอะไรนะคะใครที่เจอคำตอบแล้วนะคะเขียนคำตอบลงไปในหนังสือก็ได้นะคะหรือใครอยากจะเขียนลงในสมุดก็ได้เช่นเดียวกันค่ะต่อไปเรามาดูข้อที่สองค่ะ Manakah dalil daripada Al-Quran yang berkaitan dengan pembelajaran นะคะในข้อสองนี้นะคะก็คือให้เด็กๆนะคะเอาอายะกุรอานนะคะที่มีอยู่ในซูเราะห์อัลอะลักอยู่ในอายัดที่เท่าไหร่กันบ้างนะคะที่กล่าวถึงความหมายนะคะเกี่ยวกับการเรียนการศึกษานั่นเองนะคะเด็กๆสามารถนะคะเขียนหลักฐานที่มาจากอัลกุรอานในซูเราะห์อัลอะลักที่พูดถึงการเรียนนะคะอะไรบ้างที่เวลาเราเรียนเราต้องทำนะคะอ่าเราจะต้องเรียนเราจะต้องศึกษานะคะเราจะต้องขวนขวายในสิ่งที่เราไม่รู้นะคะผ่านการเรียนนะคะมีอะไรบ้างที่มีอยู่ในซูเราะห์อัลอะลักนะคะให้เด็กๆเขียนมาได้เลยนะคะว่าอายัดอะไรบ้างค่ะต่อไปเรามาดูข้อสามนะคะ Apakah yang Allah menyuruh manusia melakukan terhadapnya ก็คือในข้อที่สามเนี่ยนะคะบอกว่าอัลลอฮ์สั่งมนุษย์นะคะให้ทำอะไรบ้างนะคะต่อพระองค์หมายถึงว่าให้ปฏิบัติอย่างไรต่อพระองค์นะคะจะเห็นได้ว่าในนี้นะคะในซูเราะห์อัลอะลักนะคะก็คืออัลลอฮ์สอนสั่งมนุษย์นะคะให้ทำความดีอะไรบ้างจะต้องเป็นคนดียังไงบ้างนะคะเด็กๆก็สามารถที่จะเขียนมาได้เลยนะคะต่อไปข้อที่สี่ค่ะ Apakah balasan orang yang derhaka kepada Allah ในข้อที่สี่นะคะบอกว่าบทลงโทษอะไรบ้างนะคะที่อัลลอฮ์นั้นได้ลงโทษสำหรับผู้ที่ไม่เชื่อฟังต่อพระองค์นะคะแล้วก็เด็กๆสามารถเขียนได้เลยนะคะแน่นอนนะคะผู้ที่ไม่เชื่อฟังต่ออัลลอฮ์ไม่ปฏิบัติตามสิ่งที่อัลลอฮ์สั่งใช้แน่นอนนะคะว่าจะต้องมีบทลงโทษอย่างแน่นอนนะคะเด็กๆคิดว่ามีบทลงโทษอะไรบ้างนะคะจริงๆแล้วก็มีคำตอบอยู่ในซูเราะห์อัลอะลักอยู่แล้วนะคะหวังว่าเด็กๆจะพบคำตอบนะคะและอย่าลืมหลังจากที่ตอบคำถามในข้อที่ห้าใหญ่เป็นที่เรียบร้อยแล้วถ่ายรูปส่งลงมาในไลน์กลุ่มเพื่อเก็บคะแนนกันด้วยนะคะ
อัลฮัมดุลิลลาห์สิ้นสุดการเรียนรู้เพียงเท่านี้นะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดขอมาอัฟ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์